แล้วทั้งสามคนก็มานั่งกินอาหารฝีมือของโนริโกะที่นางนั้นต้องการทำอะไรบางอย่างเพื่อทุกคนพอตกค่ำๆโนริโกะกับเอ็นคิก็ได้นั่งคุยกันถึงเรื่องเมื่ออดีตที่โนริโกะนั้นยังถูกคุมขังอยู่นางก็ถามว่าทำไมวันนั้นคุณถึงช่วยฉันไว้ล่ะคะเอ็นคิก็บอกว่าเธอน่ะหวาดกลัวสิ่งที่ตัวเองไม่เข้าใจและยังไม่ยอมรับมันพลังที่แข็งแกร่งและแตกต่างล้วนมีหน้าที่ของมันนะเพื่อที่จะพาโลกใบนี้ไปสู่ความสันติพลังของฉันและเธอน่ะจะมีความหมายและหน้าที่อย่างแน่นอนสักวันหนึ่งพวกเราจะต้องเจอหนทางที่ทำให้พวกเราใช้พลังได้ฉันจะไม่เสียดายหรอกนะที่ตัวเองเกิดมาเป็นแบบนี้โนริโกะนั้นนางก็ถามต่อแล้วหน้าที่ของฉันคืออะไรหรอคะเอ็นคีก็พูดขึ้นมาสักวันหนึ่งเธอจะค้นพบคำตอบเองมีแค่เธอเท่านั้นแหละนะที่รู้โนริโกะนางนั้นก็ใจฟูหนักมากแล้วก็บอกว่าอ๋อเข้าใจแล้วค่ะคุณเอ็นคีฉันน่ะจะพยายามชนะใจตัวเองและค้นพบหน้าที่ของตัวเองให้ได้นะคะเอ็นคีก็พูดต่อเร็วๆนี้ฉันมีเรื่องที่ต้องเข้าไปในเมืองนะเธอกับซามอนก็ฝึกฝนตัวเองต่อไปด้วยล่ะซามอนก็นั่งฟังอยู่ด้วยคิดในใจโอ้โหขอดูเถอะนะฉันน่ะจะต้องเฟี้ยวเหมือนพี่ให้ได้ภาพนั้นก็ตัดไปอีก สองสาม วันโนริโกะก็เอะใจซามอนหายตัวไปนานมากเลยอ่ะหรือจะแอบเข้าไปกับคุณเอ็นคีกันนะแล้วซามอนก็โผล่มาพร้อมกับความดีดและมอมแมมมันก็บอกว่าพี่โนริโกะครับผมน่ะจะแข็งแกร่งเหมือนพี่เอ็นคีให้ได้เลยพวกเรามาฝึกฝนกันเถอะนะระหว่างนั้นไอแมวอิจิตะมันก็โผล่มาแอบฟังอยู่ด้วยไอเด็กนี่มันก็คือไอแมวที่เป็นผู้คุมอาคารสองที่เคยกวนตีนซามอนก่อนหน้านี้นั่นแหละครับรุ่งเช้าของอีกวันแมวมันก็ได้มาหาโนริโกะสวัสดีครับพี่สาวพี่ซามอนกับพี่เอ็นคีไม่อยู่หรอครับนางก็ตอบไปว่าอ๋อคุณเอ็นคีเข้าไปในเมืองน่ะส่วนซามอนก็น่าจะฝึกร่างกายอยู่แถวน้ำตกเธอมีธุระอะไรหรอมันก็บอกว่าอ๋อเปล่าครับเปล่าครับแค่อยากเข้ามาทักทายเฉยๆว่าแต่พี่ชื่อโนริโกะใช่ไหมครับทำไมพี่ถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะนางก็บอกว่าฉันมาที่นี่เพื่อฝึกร่างกายกับทั้งสองคนน่ะแล้วไอ้แมวมันก็ขายตรงทันทีว่าแต่ทำไมพี่ถึงเข้ามาในป่าล่ะครับสมัยนี้แล้วฝึกฝนในเมืองก็ได้นี่มีทั้งน้ำและอาหารอร่อยๆยาบำรุงร่างกายดีๆไปอยู่ในเมืองกับผมไหมล่ะครับพี่โนริโกะทันใดนั้นซามอนก็โผล่เข้ามาอีกแล้วกลับรูของแกไปเดี๋ยวนี้เลยนะฉันไม่อยากเห็นหน้าขี้โกงแบบแกกลับไปซะไม่งั้นซวยแน่ไอ้น้องแมวมันก็ยอมแต่โดยดีได้ครับได้ครับผมกลับก็ได้ผมก็ไม่ชอบหน้าพี่ซามอนเหมือนกันนั่นแหละโนริโกะนางก็ถามนี่ซามอนทำไมถึงไล่เขากลับไปล่ะคะซามอนนั้นก็ได้อธิบายเมื่อก่อนหมอนี่เคยทำกับผมไว้แสบครับมันเป็นคนเจ้าเล่ห์นิสัยเสียตลบหลังบอกกับคนอื่นว่าเป็นจุดด้อยพร้อยของตระกูลผมน่ะเกลียดคนแบบนั้นที่สุดเลยนางก็คิดในใจระหว่างที่เราคุยกับเขาฉันรู้สึกถึงความอ้างว้างในตัวราวกับว่าไม่มีเจตนาร้ายใดๆระหว่างที่เราฝึกอยู่เราก็เริ่มสัมผัสได้ถึงจิตใจผู้คนว่าเขากำลังรู้สึกอะไรตัดมาที่เมืองเป็นอย่างที่ซามอนว่าไอแมวมันได้รับงานตรวจเช็คปีศาจว่ามีตัวอะไรอยู่บนเขาหรือเปล่ามันก็บอกว่าไม่มีอะไรเลยนะครับข่าวลือที่ว่าปีศาจอยู่บนภูเขาน่ะเป็นเรื่องโกหกทั้งเพเชื่อผมดิผมเด็กขนาดนี้ผมยังรอดกลับมาได้เลยแล้วมันก็ได้เงินค่าตอบแทนเยอะจัดทันใดนั้นเองก็ได้มีชายฉกรรจ์สองคนโผล่เข้ามามันก็ถามน้องแมวว่าน้องชายขึ้นไปบนเขามาสินะที่นั่นน่ะเธอเจอเด็กผู้หญิงหรือเปล่าถ้าเธอบอกพวกฉันฉันจะให้ค่าตอบแทนนะไอแมวมันก็คิดในใจโอ้โหเงินเยอะเป็นบ้าว่าแต่ว่าพี่จะตามหาเด็กคนนั้นไปทำไมหรอครับพวกนี้แม่งก็ตอบไปว่าอ๋อเด็กคนนั้นป่วยน่ะพอดีฉันเป็นหมอครอบครัวเขาเลยจะให้ฉันรักษาให้แมวมันก็คิดในใจ ที่หมอนี่พูดต้องเป็นพี่โนริโกะแน่ๆว่าแต่ว่าพี่โนริโกะป่วยก็เลยขึ้นไปอยู่บนเขางั้นหรอครับถ้าพี่ชายสองคนนี้รักษาให้พี่โนริโกะก็จะได้เข้ามาในเมืองแล้วเราก็จะได้คุยกับพี่โนริโกะด้วยมันก็ตัดสินใจบอกว่าใช่ครับใช่ครับที่นั่นมีเด็กคนนั้นจริงๆพอตกค่ำๆซามอนก็ได้มาขอโทษพี่โนริโกะเรื่องที่มันตะคอกใส่เมื่อตอนเช้าพี่โนริโกะครับผมขอโทษนะผมไม่อยากให้พี่โนริโกะโกรธผมเลยนางนั้นก็ให้อภัยแต่โดยดีนะครับและทั้งสองคนก็แยกย้ายกันนอนโนริโกะก็คิดในใจถ้าเรามีน้องชายคงจะให้ความรู้สึกแบบนี้สินะทันใดนั้นนางก็สัมผัสได้ถึงความรู้สึกอันชั่วร้ายที่กำลังคืบคลานเข้ามาใกล้ๆนี่มันอะไรกันสัมผัสแห่งปีศาจงั้นเหรอทันใดนั้นซามอนก็สะดุ้งตื่นขึ้นพอหันไปรอบๆโนริโกะนางนั้นก็ไม่อยู่แล้วทว่าสิ่งชั่วร้ายก็ได้พาตัวนางเข้ามาที่ไหนสักที่นางสัมผัสถึงร่างกายของคนคนหนึ่งที่ใกล้จะตายแล้วเกิดอะไรขึ้นกับคนคนนี้กันนะร่างกายก็ดูไม่ได้แถมหัวใจก็กำลังถูกบางอย่างกลืนกินนางก็สังเกตเห็นเงาของใครบางคนซึ่งมันก็คือเอลฟ์นั่นเองมันก็บอกว่าที่ฉันทำแบบนี้น่ะก็เพื่อพลังที่ได้มามากขึ้นยิ่งถ้าเหยื่อเป็นคนที่แข็งแกร่งมากเท่าไหร่ฉันก็ยิ่งเก่งขึ้นเท่านั้นเหมือนกับเธอยังไงล่ะโนริโกะแต่แล้วนางนั้นก็ได้ตื่นขึ้นมาบนเตียงในห้องห้องหนึ่งระหว่างนั้นก็ได้มีเด็กชายตัวเล็กโผล่เข้ามาน้องก็บอกว่าผมนะครับเป็นน้องชายของพี่โนริโกะนะชื่อโฮสุกิครับตัวน้องนั้นตามหาพี่มาโดยตลอดพอถามหาพี่กับใครหลายๆคนทุกคนต่างก็เลือกที่จะไม่ตอบจนเจอผู้คนกลุ่มหนึ่งที่กำลังตามหาพี่เหมือนกันผมก็เลยตามพวกเขามานะครับจริงๆแล้วทั้งสองคนนี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับโนริโกะนั้นนางก็คิดมาตลอดว่าอยากมีน้องส่วนโฮสกิก็ได้ยินว่าตัวเองมีพี่สาวก็ต้องการที่จะตามหาเหมือนกันทั้งสองคนนั้นก็ดีใจมากแต่โนริโกะนางนั้นก็รู้สึกว่าถ้าหากมีน้องชายอยู่ด้วยจะทำให้ได้รับอันตรายไปด้วยทันใดนั้นคุณทั้งสองคนนั้นก็เข้ามาอีกแล้วไอหมอนี่มีชื่อว่าอีโซนะครับมันก็บอกว่านี่นี่พวกเราได้เวลาตรวจร่างกายแล้วนะแต่แล้วโนริโกะก็เข้ามาห้ามไว้แล้วบอกว่าห้ามเข้ามานะเพราะนางนั้นสัมผัสได้ว่าหมอนี่มีกลิ่นอายของสิ่งชั่วร้ายที่เคยเจอมาอีกแล้วแต่น้องโฮซึกิกลับไม่เห็นใครสักคนน้องมันก็ถามพี่ว่าพี่ครับพี่ครับพี่เห็นอะไรหรอทำไมผมไม่เห็นอะไรเลยล่ะโนริโกะนั้นก็เข้าใจแล้วว่าหมอนี่ไม่มีกลิ่นอายของมนุษย์อยู่เลยกลิ่นหมอนี่เป็นแบบเดียวกับเอลฟ์ที่ด้านนอกห้องก็ได้มีชายแผลเป็นที่คอกำลังยืนดูการวิจัยอยู่ด้วยมันก็บอกว่าจริงๆด้วยสินะเจ้าเด็กโฮซึกิก็เป็นแค่มนุษย์ธรรมดาแต่พี่สาวของเจ้านั่นกลับมองเห็นพวกเราได้จริงๆแม่งก็ได้สั่งให้เอลฟ์เอาตัวโนริโกะออกมาซะพวกหมอหมอแม่งก็เดินดุ่มๆเข้ามาเอาตัวโนริโกะไปมันก็บอกกับโฮซึกิว่านี่พี่สาวของเธอน่ะป่วยเอามากนะพวกเราจำเป็นต้องเอาตัวไปจริงๆโนริโกะนั้นนางก็ขอร้องให้น้องช่วยด้วยน้องที่เห็นโนริโกะร้องไห้ก็รีบเข้าไปช่วยทันทีแต่ก็โดนถีบส่งกระเด็นเลยและบอกกับโฮซึกิว่าจริงๆแล้วฉันหมดธุระกันนานแล้วนะโนริโกะนางก็สัมผัสได้ว่าไอ้พวกนี้ต้องการที่จะฆ่าน้องชายจริงๆพวกมันก็บอกว่าถ้าเธอไม่ขัดขืนและยอมเป็นพวกเดียวกับเราพวกฉันจะปล่อยน้องเธอไปนะมาเถอะนะมาเป็นพวกเดียวกับเราซะพวกฉันน่ะเข้าใจความรู้สึกเธอนะโนริโกะตัวเธอน่ะพิเศษสำหรับพวกเราในฐานะที่เป็นปีศาจเหมือนกันมาร่วมมือกันซะพวกเราจะสามารถล้างแค้นพวกมนุษย์ให้สิ้นซากซะนางนั้นก็ร้องไห้หนักมากและคิดถึงหน้าของเอ็นคีและซามอนฉันน่ะไม่ใช่ปีศาจแบบพวกแกซะหน่อยแม่งก็จับโนริโกะเคว้งทิ้งเลยอีนางเด็กบ้านี่ดื้อจังวะทันใดนั้นโฮสกิก็สับตีนแตกวิ่งเข้ามาช่วยพี่ในระหว่างที่หมอง้างมือโนริโกะก็รีบเอาตัวเข้าไปรับอย่างน้อยๆแล้วก็สามารถปกป้องใครสักคนได้ ดีใจจังที่ได้ปกป้องน้องของตัวเองเป็นคนแรก ภาพตัดมาที่ห้องพยาบาล พวกของเอฟและชายแผลเป็นคุยกันว่าโนริโกะนั้นสูญเสียความทรงจำไปชั่วขณะ บางทีตอนนี้เธออาจจะมองไม่เห็นพวกเรา เหมือนกับตอนแรก ถ้าหากว่านางได้ความทรงจำกลับคืนมา อาจจะมองเห็นพวกเราเป็นศัตรูแน่ๆ ชายแผลเป็นก็เดินเข้าไปหาโนริโกะและบอกว่า นี่หนูฉันจะช่วยรักษาให้นะ แม่งก็พูดแบบนี้อีกแล้ว แต่นางนั้นก็ยังคงสามารถสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่าง หลายวันต่อมาทั้งโนริโกะและโฮสกิก็พากันออกมาเดินเล่น ทั้งสองก็พยายามนึกถึงเรื่องราวที่ทั้งสองคนนั้นเจอกันครั้งแรก แต่ก็จำอะไรไม่ได้เลย คุณหมอก็ได้แต่บอกว่าโนริโกะนั้นหมดสติที่ริมหน้าผา และสูญเสียความทรงจำด้วย ภาพตัดมาที่หมอและชายแผลเป็นก็ได้คุยกันถึงเรื่องของทั้งสองคนว่าปล่อยให้เด็กสองคนนี้ไปใช้ชีวิตก่อนดีกว่าเพราะคิดว่าโนริโกะนั้นเป็นเด็กที่มีความศรัทธาที่ทรงพลังมาก แต่มาที่โนริโกะนั้นก็ได้มาหาเอ็นคิสัมผัสแรกของเอ็นคินั้นรู้สึกว่าโนริโกะนั้นแปลกไปจากเดิม มันก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น แต่โนริโกะนั้นก็ยังคงจำอะไรไม่ได้ เอ็นคิก็ได้แต่สงสัยว่าการที่โนริโกะเป็นแบบนี้ต้องมีบางอย่างผิดปกติแน่ๆ นี่นี่โนริโกะระหว่างนี้เธอเก็บตัวและดูแลตัวเองไปก่อนนะ แล้วก็บอกว่าซามอนเองก็มาแถวนี้ด้วย เธอก็ไปหาเขาสิ ทั้งสองคนโนริโกะและซามอนก็ได้มาเจอกันอีกครั้ง นางนั้นก็ขอโทษซามอนหนักมากที่นางนั้นทิ้งซามอนไว้ แต่ซามอนก็ต้องขอโทษกลับเพราะไม่สามารถดูแลพี่โนริโกะของเขาได้ ทั้งสองคนก็ได้ขอโทษกันและกัน โนริโกะก็บอกว่านี่ซามอนพี่รู้แล้วว่าพี่อะอยากเป็นอะไร พี่อยากจะเป็นหมอนะ อยากจะช่วยรักษาผู้คน ไม่ว่าพวกเขาจะเป็นอะไรก็ตาม ระหว่างนั้นโฮซึกิก็แอบดูอยู่ห่างๆซามอนก็ถามว่าพี่พี่ไอหมอนั่นเป็นใครอ่ะ ยืนดูอยู่ตั้งนานแล้วโนริโกะก็บอกว่าอ๋อนั่นน้องชายพี่เองน่ะชื่อโฮซึกิซามอนไม่ก็ไงไงเรามาเป็นเพื่อนกันนะด้วยความที่น้องมันไม่เคยเจอผู้คนก็เลยเขินอายนิดหน่อย ภาพตัดมาที่โนริโกะนั้นก็ฝากจดหมายไปถึงเอ็นคินางนั้นก็เขินหนักมากเพราะไอ้น้องชายมันแซวว่านี่คือจดหมายรักถึงคุณเอ็นคิสินะครับโนริโกะก็บ่นใหญ่เลยนี่เธอเลิกพูดเรื่องน่าอายแบบนั้นนะเธอเองก็ต้องเป็นเพื่อนกับซามอนด้วยล่ะและอย่าลืมเรียนรู้การเป็นผู้คุมให้ได้ด้วยนะนางนั้นก็คิดในใจเราถูกคุณเอ็นคิปกป้องมาโดยตลอดสักวันหนึ่งเราเองก็ต้องปกป้องคุณเอ็นคิให้ได้แต่สุดท้ายแล้วโนริโกะก็ตระหนักได้ว่าตัวเองนั้นกำลังฝันถึงเรื่องราวอันแสนยาวนานอยู่